เรามาแวะที่เบอร์รี่ซียูกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ มีต้นนี้ สุดแล้วค่ะ เราอยู่ที่เบอร์รี่ซียูนะคะ ที่เบอร์รี่ซียูมีอาหารแล้วเบอร์รี่ให้เก็บด้วยค่ะ เจ๋งมากมากเลยค่ะ เราไปเก็บเบอร์รี่ในสวนกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ลูกอะไรอะราสเบอร์รี่ป่ะคะ ถ้าแบล็คเบอร์รี่ต้องสีอะไรพี่โฟโต้
สีดำ
สีดำเหรอนี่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  นี่นี่ เดี๋ยวพี่เขาเอาตะกร้ามาให้
ใส่ข้างที่เราจะจับผลนะคะข้างที่จับกรรไกรไม่ต้องใส่
เดี๋ยวนะ โอ้ยเยอะมาก
เนี่ยค่ะอันนี้เก็บได้นะ นี่สีแดงแดง
จับมือต้องมือประคองหนึ่ง
ไม่ใช่เอามือไปทำมัน
อันนี้คือคือคือลูกมันมันเน่าวะคะ
ไหนคะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ดูก่อนเนี่ย
อ๋อไม่เน่าค่ะน่าจะเป็นนกมาจิกค่ะ
อ๋ออ่ะอ่ะแบบนี้เหรอ นี่ตัดให้โดนสิลูกมือแม่นี่
ปกติน้องต้องจับ มือนึงนะคะ
อ๋อนี่เอาแม่ถือตะกร้า
น้องต้องจับลูกนี้แล้วก็จับก้าน
อ่ะพี่เอามือถือลูกอ่ะพี่เอามือถือลูกอ่า
ใช่แล้วหนูก็ตัดก้าน
ตัดก้าน อ๋อแล้วใส่ตะกร้าเบาๆเบาๆใจเย็นๆค่ะลูก เอามือจับสิคะอีกข้างนึง แม่เสียวมือมาก
แม่
ค่ะ นี่นะคะ
เรียกแม่แต่แม่อ๋อโอเคค่ะวางเลยค่ะขอบคุณค่ะหนูทางนู้น
อันนี้เราใช้ดินเขาเลยแล้วเราก็จะผสมเป็น เป็นมะพร้าวสับ มะพร้าวสับขุยมะพร้าวนะคะแล้วก็เป็นพวกทราย
ขึ้นค่ะเบาๆค่ะเบาๆโอเคค่ะ
นี่ลูกค้าก็สั่งเยอะอยู่เรายัง
โอ้ย เละจนได้
อ๋อลูกเอามา ตัดทั้งช่องนะลูก
เมื่อไหร่จะ
นี่ไงช่อตรงนี้ตรงนี้ค่ะอ่ะโอ้โอ้ฉลาด
เอาแต่ค่ะ
เละ
ฉลาด
แบล็คเบอร์รี่ขอต่อ แบ็คพี่ต้องไปดูก่อนว่า
พี่บอกไม่มี
ตกลงแม่หรือลูกสนุกครับเนี่ย
ลูกสันแม่สนุกค่ะ โอ้ย
นี่มีทรายอย่างเดียวเลย
อ่าเหมือนเป็นที่เล่นทรายของเด็กอะครับเหมือนชายหาดเลยครับ
แล้วน้ำตรงนี้คืออะไร
อุ๊ยมีสระน้ำมี อุปกรณ์เล่นทรายด้วยอะครับ
มันก็อย่าเล่นกับทรายเลย
โฟโต้มีเป็ดอยู่ในสระน้ำ
ไม่ ทอดแกเข้าไปดูหน่อยไหมว่ามีอะไรบ้าง
มีน้องบอก
กำลังจะมี
โอเคน้องบอกให้ไหลเรื่อยๆไปแล้วก็เอาถุงดินมาลอง
โฟโต้นอกจากมีมัลเบอร์รี่แล้วอ่ะยังมีต้นไม้ขายด้วยนะครับลูกต้นไม้เยอะมากเลยครับ หน้าโฟโต้หรือดอกไม้ใหญ่กว่ากันครับ
หน้าโฟโต้
จริงเหรอไหนลองไปเทียบกันสิครับ ว่าโฟโต้ใหญ่กว่าจริงป่ะใกล้ๆสิครับ โหจริงด้วยอะครับ หน้าโฟโต้ใหญ่กว่าอะครับโฟโต้อ้วนอ่ะ ต้นไม้แปลกๆเยอะเลยนะครับ ที่บอกว่ามีต้นแอปเปิลด้วยแล้วก็มีต้นลำไยด้วยนะ ลำไยลูกใหญ่เท่า กำมือเลยนะครับ
มีอยู่ไหน
ที่บอกว่ามันยังไม่ออกลูกอะครับเนี่ยต้นมันนะครับ เห็นไหมครับ
อันนี้หมดอะไร
อ่ะใช้มือเก็บได้
นี่ค่ะ
นี่คืออะไร
หม่อนดกจีน
โฟโต้เก็บคนเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
เก็บไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ลูกใหญ่
อ้วน White King มัลเบอรี่สีขาวดกมาก
นี่
ดกมากมากเห็นปะ
โหเต็มต้นเลย
เหมือนหนอนเล็กๆเล็กๆกับพี่โฟดูสิคะ
มันสีเขียวเหมือนใบเลยดูไม่ออกว่ามีลูกอยู่โฟโต้เพราะว่าดอกกุหลาบสวยมากเลยนะครับ
สวยจริงๆแต่มันมีหนาม
สีแดงแล้วก็ดอกใหญ่ด้วยครับ อ๋อแต่
จะเอาไปเก็บไปปลูก
เดี๋ยวไปปลูกที่บ้านนะฮะ
อือฮึ
ที่เขาบอกว่าที่เนี่ยมีพันธุ์ไปขายไปขายด้วยนะครับ
คัน
เอาไหมซื้อไปลองปลูกที่บ้านไหมครับ
อือฮึ อือฮึ
แต่งั้นไปลองถามพี่ดูครับว่าต้นละเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้สวยกำลังติดดอก
โอ้ยมีดอกด้วยลูก เอาต้นที่มีดอกเลยไหมครับ ไปปลูกจะได้มีดอกเลยลูก
นี่เนาะ ต้นนี้เนาะ กำลังติดดอกน้อยอยู่
ไอ้กุหลาบของพี่
กุหลาบของพี่มีดอกเตรียมพร้อมนะครับ
แล้วก็
จะปลูกยังไงก็มีดอกครับ
โรสแมรี่
ที่นี่ เบอร์รี่ซียูนะครับเจ๋งมากเลยค่ะ เดี๋ยว bye bye นะคะเดี๋ยวเราก็กลับไปที่พักกันก่อนนะคะ